โอเคนะคะ มา ถึงในส่วนของ part สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ part ที่ห้านะคะ จะเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของระบบขับถ่ายนะคะะมาดูกันที่โรคแรกก่อนนะคะ ก็คือเราจะพบได้บ่อยนะคะ ก็คือได้ยินจนคุ้นหูแล้วนะคะ ก็คือโรคนิ่วนั่นเองนะคะ โรคนิ่วนะคะ เกิดจาก ตะกอนแคลเซียมฟอสเฟตหรือแคลเซียมออกซาเลตแล้วก็ธาตุอาหารบางชนิดนะคะ ที่มันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ไปอุดตันตามส่วนต่างๆนั่นเองนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็น ก้อนนิ่วนะคะ ที่อุดตันบริเวณกรวยไตนั่นเองนะคะ แล้วก็สาเหตุนอกจากเกิดจาก แคลเซียมออกซาเลตต่างๆแล้วนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่ไตเนี่ยมีการกรองสารหรือกำจัดธาตุอาหารออกมาที่มากเกินไปนั่นเองนะคะ หรือเกิดจากการที่เราเนี่ยมีการดื่มน้ำน้อยนะคะอาอาจจะเกิดจากการอักเสบจากการติดเชื้อที่ทางเดินปัสสาวะนะคะ แล้วก็อาการที่พบได้บ่อยก็คือ ปัสสาวะนะคะจะบ่อยจะถี่อ่าแล้วก็น้ำปัสสาวะที่ออกมาเนี่ยจะน้อยผิดปกตินั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นมีปัสสาวะปนเลือดเลยนะคะ อ่าแล้วก็แนวทางในการป้องกันนะคะ ก็คือให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ กับความต้องการของร่างกาย หลีกเลี่ยงการรับประทานสารที่ เอ่อเขาเรียกว่าอาหารที่มีสารออกซาเลตนะคะรับประทานอาหารประเภทโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะนะคะะแล้วก็แนวทางในการรักษาโรคนิ่วในปัจจุบันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ตำแหน่งนะคะของก้อนนิ่วนั่นเอง ถ้าสมมติว่าก้อนนิ่วนะคะมีขนาดไม่เกินห้ามิลลิเมตรเนี่ยก็รักษาโดยการให้ดื่มน้ำมากๆนะคะ ก้อนนิ่วเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกขับออกมากับปัสสาวะเองนะคะ แต่ถ้าก้อนนิ่วมีขนาดมากกว่าห้ามิลลิเมตรนะคะ ก็ แนวทางในการรักษาเนี่ยมันก็หลากหลายไปนะคะ เช่นใช้ความถี่สูงในการสลายนิ่ว การรับประทานยา การผ่าตัดส่องกล้องต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะ ก็จะเป็นการนะคะสูญเสียการทำงานของไตเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคะ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันนั่นเองนะคะ สาเหตุก็อาจจะเกิดมาจากอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเสียเลือดมากนะคะ จนร่างกายขาดน้ำอ่ะพอร่างกายขาดน้ำก็ทำให้ความดันของเลือดต่ำนั่นเองนะคะ หรืออาจจะรับประทานสารที่เป็น สารอันตรายต่อไตนะคะ เช่น ยาชุด ยาผีบอกต่างๆนะคะ รวมทั้งรับประทานสมุนไพรที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ หรือสารพิษต่างๆนะคะ จนทำให้สารเหล่านี้นะคะ เกิดการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะจนกลายมาเป็นก้อนนิ่วได้นั่นเองนะคะ รวมถึงสาเหตุภาวะไตอักเสบก็ยังเป็นสาเหตุ ของภาวะไตวายเฉียบพลันได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อาการที่พบนะคะก็คือจะมีความรู้สึกกระหายน้ำบ่อยนะคะ แล้วก็ปัสสาวะน้อยลงอย่างผิดปกตินะคะ มีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนนะคะ บางคนก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นหายใจผิดปกติเลยนะคะ แล้วก็แนวทางในการ ป้องกันนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ยาสมุนไพรนะคะ ที่ไม่จำเป็นนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะ แนวทางในการรักษาปัจจุบันก็ แล้วแต่สาเหตุนะคะ ก็คือ แนวทางส่วนใหญ่เนี่ยก็รักษาตามสาเหตุนั้นๆออกไปนะคะ แล้วก็รวมถึงจะมีการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนอีกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ โรคไตเรื้อรังนะคะ เกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างไตนะคะ ที่เกิดการสูญเสียการทำงานไปอย่างช้าๆนะคะ จนเข้าสู่ภาวะไตวายเรื้อรังนั่นเองนะคะ สาเหตุก็อาจจะเกิดจากผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงนะคะ หรือบุคคลที่มีประวัติในครอบครัวเนี่ยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังมาก่อนนะคะ อาการก็อาจจะเหนื่อยง่าย คลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็ปัสสาวะบ่อย มีอาการบวมน้ำบริเวณเท้าแล้วก็ข้อเท้านั่นเองนะคะ แนวทางในการป้องกันนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็การตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็ยังเป็นแนวทางป้องกันอีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแนวทางการรักษานะคะ ก็จะ รักษาโดยการฟอกเลือดนะคะ ด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ ผ่านผนังช่องท้องนะคะ แล้วก็อาจจะรักษาโดยการปลูกถ่ายไตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความผิดปกติของระบบขับถ่ายนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราฟังมาถึงส่วนนี้แล้วนะคะ ก็ให้พวกเราเข้าไปทำงานนะคะ ก็คืองานจะอยู่ในฟอร์มนะคะ ซึ่งงานที่ทำเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของหน่วยไตนะคะ เราอยู่ห้องไหนนะคะ ก็ให้สแกน คิว อาร์ Code ของห้องนั้นนะคะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำเลยนะคะ ก็คือให้คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนะคะ คลิปใดก็ได้นะคะ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์ชื่อ สกุลนะคะ ชื่อสกุล อ่า แล้วก็เลขที่ แล้วก็ห้องนะคะ หลังจากนั้นพอคอมเมนต์แล้วก็ให้แคปภาพหน้าจอนะคะ แคปภาพหน้าจอที่เม้นต์นะคะ ใต้คลิปที่ครูสอนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็แนบภาพลงไปในฟอร์มที่เราสแกนได้เลยนะคะ ซึ่งฟอร์มนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเป็นคำถามสองข้อนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ส่วนที่ให้เราแนบภาพหลักฐานการเรียนรู้ของเรานะคะ โอเคนะคะ ในส่วนของระบบขับถ่ายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามครูได้เลยนะคะ